สวัสดีค่ะนะ วันนี้คำคูณของเราก็มาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ตอนนี้ก็อยู่ในป่านะ ป่าลึกนิดนึงนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า วันนี้ก็จะให้คำคูณนอนตรงนี้นะคะ แม่แม่จ๋า วันนี้ก็มืดฝนมาด้วยนะ ไม่รู้จะตกหรือเปล่าเนาะนะ บรรยากาศที่วัดป่าเจียงของเราวันนี้ มืดครึ้มมาอีกแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าดูนะ มืดมาเลยนะ วันนี้คำคูณก็จะนอนใต้ต้นไม้เนาะนะคะ แม่แม่จ๋า พื้นที่ตรงนี้ก็ไม่ค่อยแฉะเท่าไหร่นะ ก็เลยจะให้คำคูณได้นอนตรงบริเวณนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า เพราะว่าพื้นที่บางส่วนก็เฉอะแฉะไปด้วยนะ เนื่องจากฝนตกเกือบทุกวันนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านี่นะ เดี๋ยวจะให้สาวอวบของเรานอนตรงนี้นะคะ แม่แม่จ๋า คืนนี้นะ ก็ภาวนาอย่าให้ฝนตกเลยนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นๆนะคะ ที่วัดป่าเจียงนะ จะให้คำคูณได้นอนตรงนี้นะ แล้วก็ทานต้นสับปะรดไปด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ตอนนี้ต้นสับปะรดก็มาส่งแล้วนะ ก็กราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านเลยนะ ที่เมตตาสี่สาวของเรานะ จากตะกร้าผลไม้ก็เป็นต้นสับปะรดนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ให้น้องช้างของเราได้กินได้ทานนะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ